อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม BMX
ใช่
สนามนี่วันนี้เราเอารถ BMX มานะฮะ อยู่สนาม BMX ก็ต้องเอารถ BMX มา
ใช่
นี่
มันลุย
ฮะเตรียมเต็มที่เลยเอาเบาะลงเรียบร้อย เราอยู่ที่สนาม อ่าซ้อม BMX ของที่สวนวารีภิรมย์นะฮะ อ่าของสามวานี่เอง ตรงนี้นะฮะ เห็นจะเห็นเนินอยู่ตรงนี้นะ
รุ่น
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปลุยนะนี่ โอ้โห แต่งตัวลุย เรา BMX มาสองคันนะฮะ ก็คือคันนี้กับคันนี้ไหนดูหน่อยดิ คันนี้เราซื้อมาก็เท่าไหร่ ปีนึงแล้วเนาะ
ใช่
ซื้อที่อะไรนะ อ่าวิภาวดีใช่ไหมหกสิบ
อืม
นะ
ใช่
โกดังจักรยาน
โกดัง
อันนี้เป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมมือสองนี่มีรอยถลอกเยอะแยะเลยเราเพราะเราเอามา นี่เอามาลุยมาใช่ไหม
เราเอามันลุย
นี่นะ เปลี่ยนยางหน้าละเปลี่ยนยางเนาะ
ใช่
นี่ดูโอ้โหนี่ นี่เป็นอะไรไม่รู้นี่อลูมิเนียมมั้ง ต้องมีแม่เหล็กมาลองนะ
สี่ตัวแหละ
เราเปลี่ยนนี่ เปลี่ยนที่จับ
แน่นหนามอ่ะ
นะ เปลี่ยนตีนถีบด้วย
โอ้ย โอ้ย
เป็นไง
เอ้ยแต่มันลื่นอะ
ฮะ
ตอนปั่นเนี่ย
มันเบากว่าใช่ไหม
มันเบา
คันนี้จะหนักหน่อย
ใช่
นี่นะฮะ ตอนนั้นซื้อมาสามพันเท่าไหร่สามพันสี่ร้อยบาทเนาะ
ประมาณสามพันกว่าบาท
อันนี้ก็อีกคันนะฮะ อันนี้ อันนี้ห้าหกปีแล้วนี่
อยู่นานแล้ว
อันนี้ อันนี้ซื้อมาจาก ไปซื้อกับเพื่อนที่แถวร้านแถวพระรามสอง เอ่อจำไม่ได้แล้วร้านไหน นี่นะฮะ อันนี้ของเป็นของญี่ปุ่นเลยนะฮะ นี่ของทีมอะไรไม่รู้อะ ฟิตไบค์อะไรเนี่ย ฟิตไบค์ ดอท คอม
ใบ
เนี่ย ดูดุมดูอะไรนี่เห็นไหม เนี่ยถลกถลกถลอกปอกเปิดหมดละ นะเคยล้มมาด้วยนะคันนี้
ใช่
แบบ รถพวกนี้มันต้องล้มนะ
อืมใช่
ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นรถลุย ลุยเต็มที่เลยเดี๋ยวเธอขี่คันนี้นี้ให้น้องขี่ เดี๋ยวเราจะไปดูสนามกันนะฮะนี่เดี๋ยวเราเดินลุยเข้าไปในสนามกัน นี่ เห็นสนามอย่างนี้นะฮะแดงๆอย่างเงี้ยขอโทษนะกรวด อะไรนะ ก้อนกรวดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ไปเล่นไป ล้มทีนี้เจ็บนะเนี่ย มันถึงต้องมีอุปกรณ์ป้องกันนะฮะนี่เห็นไหม เป็นดินกรวดทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหมฮะ เนี่ย เป็นก้อนกรวดเลยนะเนี่ย ชัดไหมเนี่ย เดินขึ้นยังจะลื่นเลยนะฮะ เนี่ยเดินขึ้นโอ้ย ปึ๊บ โอ้ย โอ้ยลื่นลื่น ต้องใช้แรงส่งต้องวิ่งส่ง เนี่ยต้องใช้แรงส่งเอากระเป๋าไปตั้งตรงนู้นไป นู่นมีที่ปล่อยตัวอยู่ข้างบนนู่นเดี๋ยวจะพาไปดู นี่โอ้โหเห็นอย่างเงี้ยเรียบๆแดงๆเงี้ยนะลองถ่ายใกล้ๆดู มีแต่กรวดทั้งนั้นเลย คือมันต้องเป็นอย่างเงี้ยก้อนกรวดนะ เนี่ย
ทำไมนะก้อนดินก้อนดิน
ก้อนกรวด เนี่ยตรงนี้จะมีเป็นลาดยางหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนนะฮะนี่ เอ่อเป็นสมาชิกของศูนย์เยาวชนกรุงเทพนะฮะมหานคร ก็มาขี่ได้เลยนะฮะ มาทำสมาชิกก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีเวลาเข้านะฮะ จะมีเวลาบอกนี่ตรงนี้ที่ปล่อยตัว เขาเคยแข่งกันด้วยนะตรงเนี้ย นี่โอ้โห ลานปล่อยตัว ขึ้นมาละ สูงเลย นี่นะฮะบรรยากาศดีนะฮะตรงนี้ นี่นะฮะมีเป็นเนิน เนินจำนะ เป็นลูกๆเลย วิว มาลองหน่อยมาเร็วเอาคันดำอ่ะ มาเร็ว มาลองกันเร็ว กัดเร็วกัด กัดไปเร็วมา มาลองสักรอบกันเร็ว เอาแบบว่าเซิร์ฟเซิร์ฟเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเอาแบบว่าไม่ต้องลอยเอาแค่ข้ามเนินพอ
แค่ข้ามเนินพอไม่ต้องลอย
ไม่ไม่ต้องเหินนะไม่ต้องเหิน ไม่ต้องห้าวทำเหินนะ
ขอวอร์มแป๊บนึง ขอวอร์มขอวอร์มตรงนี้ก่อนโอเค
อันนี้คือที่ปล่อยตัวชันอยู่เนาะเนี่ย
วอร์มตรงนี้ก่อนว่าจะได้
ก็ช่วงเช้ากับช่วงเย็นๆจะมี นักนักแข่งนะมามามาซ้อมกันเยอะ
นักแข่งมาแล้ว
เออก็คือแต่เราไม่ใช่นักแข่งนะเราแบบเขาเขาต้องมีอุปกรณ์ป้องกันนะแบบว่ามีสนับเข่าสนับแขน
ต้องใส่สนับแขนข้อศอก
แต่ว่า เออมีหมวกกันน็อกแต่แต่หมวกจะไม่ใช่แบบนี้นะ
กันน็อกเขาจะเป็นหมวก
หมวกจะเป็นหมวกแบบนี้เลยคุมหน้าคุมตาเลย
ไฟอ่ะ
หมวกมอไซค์
หี
อ่ะแต่เราใส่เราใส่เสื้อแขนยาวมา ขึ้นไม่ไหวนะต้องปล่อยตัวเอานั่นนั่นนั่น เอาไปไปไปปล่อยตัวเอาแค่นิดเดียวพอไม่ต้องเหินนะ ไป
มาถึงก็เรียบร้อยเลย
บอกฮะรถอย่างนี้มันต้องลุยนะมันต้องแข็งไม่มีเกียร์ไม่มีอะไรนะ แทบจะไม่มีเบรกกันด้วยบางคันอ่ะ
อืม
คือมันจะต้องลุยพอสมควรเลยเนี่ย
พี่ยังไม่ทันไรเลยพี่มิว
ดูดูดูจากร่องรอยนะเนี่ยโอ้โหถลงถลงถลงถลอก
หัวใจเต้น
พี่มิวยังไม่ทันไรพี่มิวก็จะล้มซะแล้ว
มา แล้วมันจะแข็งนะฮะแข็งมาก เอาแค่ตรงนั้นพอถ้าไม่มีแรงส่งมันขึ้นไม่ไหวนะมันต้องส่งไปลูกๆไป
โอ้ย โอ้ย
มา เอาเร็วๆมา ส่งมาเลย เดี๋ยวพ่อจะวิ่งตาม พ่อต้องวิ่งพ่อวิ่งขึ้นไม่ไหวด้วยเนี่ย
ขนาดหนูยืนอยู่ข้างหน้าหนูหัวใจเต้นแรง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันสูงใช่ไหม
ชนพ่อไปเลย
หายใจก่อน
ไม่ต้องเหินนะว่าเพราะถ้าถ้าเกิดมาจากข้างบนอ่ะเหินแน่มาถึงลอยเลยลอยข้ามลูกนี้เลย
ถ้ามันแบบว่านี่ให้ทิ้งจักรยานเลย
ก็เคยครั้งที่แล้ว
นะแต่ตอนนี้เราเอาแค่แค่ แค่ระดับสูงเท่าเท่าเนินนี้พอ
พี่ว่าปล่อยทำไมปล่อยทำไม
เอาเลย ส่งมาเลย แต่ก่อนก็เคยมาขี่นะฮะไป อ่าขึ้นนะเราเอาแค่นี้พอไป เนินนี้สูงหน่อย เออ ไป ฮึบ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  ตรงนู้นจะมี เขาเรียกว่า เป็นอันนี้เลยนะ เป็นโค้งนี่ทางโค้ง มาเลยรอบใหญ่เลย ฮึบ มาเลย เดี๋ยวรอพี่วิวครบรอบกัน ลูกนั้นมันชันนะ เลย มันต้องส่งขึ้นเป็นลูกๆนะไม่งั้นขึ้นไม่ไหว ไปเป็นไงหมดแรง ฮะ รอบนึงนี้เหมือนขี่เสือภูเขาไหมเสือหมอบไป
เอาเรื่องเหมือนกัน
มันขึ้นขึ้นลงลงเหนื่อยนะ ไปไม่รอด อ่านี่อันนี้ตีโค้งมาเลยนี่จะเป็นเขาเรียกว่า
เดี๋ยวเลยออกไปฝั่งนู้น
ไม่เลยเลยยังไงอ่ะไป นี่เป็นเขาเรียกว่า โค้งหักขึ้นมา ตรงนี้จุดออกโอเค
โอ้ย เมื่อกี้เหมือนมันลอยไม่ถึง
โอเค ไป ตรงนู้นจบตรงนู้นนะฮะไปออกทางนู้นละเรียบร้อย ลมเย็นดีนะฮะ
อากาศยังดีเหมือนเดิมจำได้ว่าตรงนี้เขาทำไอ้อะไรนะ
เอากัดเอาเอาเอาเนินเตี้ยๆกัดเอาตรงนี้เนินหนึ่งเร็ว
โอเค
ไป
ทำได้เว้ย
ได้
ได้จะมาแล้ว เออเดี๋ยว เป็นไงเหนื่อยไหม
เอากัดเอาเนินนี้ก่อนเนินเล็กๆก่อน
เรามาดูโฟกัสกันนะคะ
เดี๋ยวเราตามไป
ตามไปดูกัน พร้อมไหมคะ
ปั่นเลยโอ้เยี่ยม อ่ะเนินนี้ไปลงเนินนี้ก็ขึ้นได้แล้วลูกปั่นเหมือนเดิม
ต้องขอแรงกด
มาลงได้เลยลูก ลงแล้วส่งเลย เริ่มเสียวแล้วเหรอสมัยเห็นตอนนั้นปั่นได้นะไป ไม่ได้ไม่ได้ปั่นนานนะฮะเสียว
ตรงนี้แหละต้องต้องไม่ไปแล้วเราก็
อ่ะเอาไปลูกๆกันลูก เราสมัครเล่นนะฮะไม่ใช่นักกีฬาแค่ แค่ขึ้นลูกต่อลูกนี้ก็เจ๋งแล้ว สูงอึ๊บเออไปต่อเลย ตรงนู้นเลย เออเล่นเล่นลูกเตี้ยก่อนลูกเตี้ย อันนี้ก็จะเป็นทางแบบตีซ้ายเข้าโค้งนะฮะโอ้โหอย่างเท่เลย นี่ลูกเล็กๆทั้งนั้นเลยตรงนี้ลูกเล็ก
มันมันมีมันมีบังแบ่งฝั่ง
ใช่ใช่ฝั่งนู้นลูกใหญ่ เนี่ยลูกเล็กอ้าว ค่อยๆไปเป็นทีละลูกลูก ไงฟิวเริ่มมันแล้วใช่ไหม อ่ะเอาเลยเอ๊บ เหิน ไม่ต้องทำห้าวเหินนะจะบอกให้ ไม่มีสนับแขนนะจะบอกให้ โอ้ นี่นะฮะ เห็นอย่างเงี้ยเป็นหินกรวดนะเนี่ยเนี่ยหินกรวดกรวดเลยเนี่ยเนี่ย <laughs> เป็นกรวดหินนะ ดูแดงๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เรียบนะครับ เสียวเหมือนกันนะ เห็นที่เขาแข่งรถวิบากนะ ก็จะประมาณเนี้ย จะเป็นดินประมาณเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเขาเขาจะเทเทลาดยางตรงที่ ตรงที่ทางโค้ง โอ้ยอย่างนี้สบายแล้วกัสโอ้ นี่ลูกเตี้ยแล้วสบายแล้ว ขากลับ มาเลยส่งมา อ่าสบายแล้วเห็นไหมมีแต่ลูกเตี้ยๆแล้ว เนี่ยลูกเตี้ยหมดเลยตรงเนี้ยแล้วก็เข้าโค้งกลับ
ต้องจับแผนไว้ดี
จะจับเบรกแล้วกัน
เออ ไม่ต้องจับเบรกลูก
โอ้ย โอ้ย
นี่สองลูกเบิ้ลใช่ไหม
มัน จะเหิน โอ้ยเหิน มันลอยนิดนึง มันลอยนิดนึงอ่ะ โอ้
อ่าตรงนี้เส้นชัยอ่ะเข้าเส้นชัยโอ้
ตอนนั้นมันลอยนิดนึงอ่ะ
เออมันมันหักไงมัน มัน คือคือมัน หักหักขึ้นไงหักกระโดด เป็นไง อ่า เดี๋ยวต้องขึ้นเนินใหญ่เลย
วนกลับไป